สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการรวมช่องเซลล์เข้าด้วยกันของโปรแกรม Excel นะคะ โดยในที่นี้จะยกตัวอย่าง ช่องเซลล์ชื่อแล้วก็นามสกุล เราจะรวมช่องเซลล์ชื่อกับนามสกุลเข้าด้วยกัน โดยเราจะใช้วิธีการ ใช้สูตรนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องหมาย and เข้ามาเชื่อมนะคะ วิธีการก็คือเราก็พิมพ์สูตรนะคะแล้วช่องเซลล์ที่เราต้องการจะเชื่อมเนี่ยอยู่ช่องเซลล์อะไรก็คือช่อง B3 นะคะ คลิกที่ช่อง B3 แล้วใช้เครื่องหมาย and เชื่อม นะคะ แล้วเราจะเชื่อมกับช่องอะไรก็คือช่อง C3 นะคะ เราก็คลิกที่ช่อง C3 นะคะ แล้วลองกด Enter สังเกตว่าจะเป็นการเชื่อมช่องเซลล์ไปแล้ว แต่ทีนี้ถ้าเป็นชื่อกับนามสกุล จำเป็นจะต้องมีการ เว้นช่องว่างนะคะ สักประมาณ2ตัวอักษร เราก็ วิธีการนะคะ เราก็พิมพ์นะคะ ใช้ แก้ไขที่ช่องสูตรนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมาย double quote เข้าไป นะคะ แล้วเราต้องการเว้นประมาณ2ตัวอักษรนะคะ เราก็เคาะ2ตัวอักษร อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้เครื่องหมาย and เชื่อมอีกทีหนึ่ง แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วลองกด enter นะคะ ก็จะได้เป็น ชื่อกับนามสกุลโดยมีการเว้นช่องว่าง2ตัวอักษรนะคะ ทีนี้เราก็จัดการ Copy สูตรลงมาได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการรวมช่องเซลล์